สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับหรือวัฒนชัยเจริญรถบ้านสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือสองขอนแก่นด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งนะครับเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามาส่วนท่านใดที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ทางผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือสองขอนแก่นฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็พามาชมรถในเต็นท์นะฮะปัจจุบันว่าจะมีคันไหนบ้างคันไหนราคาอะไรบ้างนะฮะเริ่มตั้งแต่คันแรกก็คือนะฮะ Honda Accord ปี สองพันสาม คันนี้นะครับนะคือเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับผมนะฮะเป็นตัวรองท็อป คันนี้ก็ตั้งราคาที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน สนใจสอบถามรายละเอียดได้นะครับสำหรับรถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับผม นะฮะแล้วก็ในตัวของ Isuzu Dragon โฟร์ Wheel Rodeo นะครับคันนี้จดทะเบียนปี สองห้าสี่สาม เครื่องยนต์ สองพันแปดร้อย ซีซี เป็นปั๊มสายนะครับผมสภาพรถได้เดิมนะฮะอาจจะมีริ้วรอยสีสันนิดๆหน่อยๆคันนี้ก็ตั้งราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะฮะสามารถต่อรองกับพี่ชายได้เลยมาลองขับได้เลยนะครับผม นะฮะ ก็มาคันต่อไปนะครับคันนี้ อ่า All New หนึ่งจุดเก้า ปี สองห้าหกศูนย์ นะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า พวงมาลัย power เครื่องดีเกียร์ดียางดีสี่เส้นนะครับพร้อมใช้งานเลยพร้อมหลังคานะครับ คันนี้ถ้าเป็นราคาเงินสด สามแสน บาทถ้าเป็นราคาเงินผ่อน สามสิบสาม นะฮะ สามแสนสามหมื่น นะครับถ้าเป็นราคาเงินผ่อนฟรีดาวน์นะครับผมไม่จำเป็นต้องมีเครดิตดีนะครับก็คือไม่ติดแบ็คลิสต์ นะฮะมีอาชีพ มีที่ไปที่มารายได้นะฮะก็สามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ และคันต่อไปนะครับก็คือนะฮะ อ่าอีซูซุนะครับโรดิโอปีสองห้าสี่สองคันนี้โคตรสวยนะฮะสภาพโคตรสวยเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อเป็น โฟร์ wheel นะครับคันนี้เก็บงานสีมาเรียบร้อยยางดีสีเส้นเครื่องดีมากภายในสวยนะครับ คันนี้ก็ตั้งราคาที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน พร้อมใช้งานเปลี่ยนของเหลวให้นะฮะ อ่ะนะครับ มาดู คันนี้นะครับคันนี้ก็จะเป็น Toyota Hilux Vigo ปี สองห้าสี่แปด เป็นรถผู้หญิงใช้นะครับผมเป็นข้าราชการ นะฮะเจ้าของเดิมผมไปซื้อกับมือแกเลยนะครับเป็นตัวเกียร์ออโต้เครื่องยนต์ สามพัน รุ่นท็อปรุ่น G นะครับก็จะมีระบบเบรกเป็น เอ บี เอส ถุงลมนิรภัย Airbag นะครับพร้อมใช้งานเครื่องขับดียางดีนะครับสีสันสวยนะครับผมนะเป็นตัวออโต้คันนี้ก็จะเปิดราคาอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน เปลี่ยนของเหลวเปลี่ยนถ่ายต่างๆให้นะครับจัดส่งให้ฟรีหนึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับส่วนราคาเงินผ่อนคันนี้ นะฮะจัดของเฮงลิสซิ่งก็จะได้เป็นฟรีดาวน์นะครับก็คืออ่าจัดเฮงลิสซิ่ง การจัดไฟแนนซ์ก็จะมีเพิ่มขึ้นประมาณ สองหมื่น สำหรับคันนี้นะครับก็จะเป็นราคา สองแสน สี่หมื่นเก้าพัน ถ้าเป็นในกรณีจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ของเฮงลิสซิ่งลูกค้าที่ออกได้ก็จะเป็นในภาคอีสานเท่านั้นนะครับผมนะฮะแต่ถ้าเป็นราคาเงินสด สองแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ อ่ะมาคันต่อไปนะครับสำหรับเจ้าตัวนิสสันมาร์ชนะครับเป็นตัวเกียร์ออโต้นะครับผมเป็น ถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กหนึ่งลูกนะฮะคันนี้ก็จดทะเบียนปีสองห้าห้าสี่นะครับ ถ้าเป็นลูกค้าที่ซื้อเงินสด หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเอง นะฮะเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน แต่ถ้าลูกค้านะครับสนใจอยากที่จัดไฟแนนซ์ก็เพิ่มขึ้นไปเป็น หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน นะฮะคันนี้จัดของเฮงลิสซิ่งได้ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ใช้เงินดาวน์อยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับผมนะใช้เงินดาวน์อยู่ที่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นลูกค้าที่จัดได้นะครับก็อยู่ที่ภาคอีสานเท่านั้นนะครับแล้วก็ นะไม่จำเป็นต้องมีเครดิตดีแต่ขอให้ไม่ติดแบ็คลิสต์นะครับจะได้ยอดนี้สำหรับลูกค้าที่ติดแบ็คลิสต์ก็สามารถจัดได้แต่ว่าลูกค้าจะต้องนะครับเพิ่มเงินดาวน์นะครับผม อ่านะครับมีสองคันนะครับมีสองคัน ออกรถพันเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วมาคันนี้นะครับเป็น Toyota นะครับ Sport Cruiser คันนี้นะครับลูกค้า Finance อนุมัติเรียบร้อยรอจัดส่งวันนี้นะครับผมนะจัดของ Heng Leasing ไปแต่ลูกค้าใช้เงินดาวเยอะหน่อยนะครับ อ่ะแล้วก็ตัวนี้เป็น Isuzu นะครับ นะฮะ Spark อี เอ็กซ์ ปี สองห้าห้าศูนย์ นะครับคันนี้เป็นตอนเดียวพร้อมใช้งานพวงมาลัย power เครื่องคอมเร็วนะครับเป็นไฟแหลมนะฮะคันนี้เป็นหน้าไฟแหลมแล้วนะครับราคาก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนราคาเงินผ่อนสามารถจัดของ Heng Leasing ได้นะครับ อ่าถ้าจัดไฟแนนซ์ก็เพิ่มเงินดาวน์อยู่ที่อ่าเพิ่มราคาเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ก็น่าจะใช้เงินดาวน์ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะครับ นะฮะ คันนี้นะครับผมพร้อมใช้งานเลย อ่ะแล้วก็คันนี้ที่ผมว่ามันมีสองคันนะครับปีสองห้าห้าสี่นะครับปีสองพันสิบเอ็ดนะฮะเกียร์ออโต้นะครับผม คันนี้ก็ เปิดราคาเงินสดอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน ส่วนราคาเงินผ่อนก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน ออกรถพันเดียวกับ Heng Leasing นะครับจัดได้ นะฮะในเขตภาคอีสานเท่านั้นนะครับผมนะฮะ สนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับผมพวกนี้นะครับจับของ Heng Leasing ไม่จำเป็นต้องมีเครดิตดีเหมือนกับธนาคารที่จะได้ยอดสูงนะครับก็คือขอให้ไม่ติดแบ็คลิสต์นะครับผม มีที่ไปที่มาของรายได้ค้าขายทั่วไปนะครับหรือว่า ทำงานทำเกษตรกรได้หมดนะครับผม อ่ะนะครับ ประมาณนี้นะครับเราเหลือประมาณนี้นะครับ ส่วน อ่าไททันโฟนะครับรอหน่อยนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ เอาไปเก็บรายละเอียดสีให้สวยๆนะครับ เดี๋ยวมาชมกัน นะฮะ สนใจติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด นะครับ สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เจ็ด ห้า สี่ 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 หนึ่ง ท่านใดอยากดูรถตัวจริง สามารถโทรสอบถามก่อนได้ว่ามีติดนัดติดจองหรือเปล่า ถ้าไม่มีติดนัดไม่มีติดจอง ท่านสามารถมาได้ที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ นะฮะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ